เตรียมถามค้านคดีอาญาชั้นไต่สวนมูลฟ้องสองคดีด้วยกันนะครับ วันนี้เรียกได้ว่าเช้าจรดเย็นเลยนะครับ แล้วก็คืนนี้อีกคืนหนึ่งนะ เตรียมสำนวนพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ามีสองคดีด้วยกันนะ โจทก์จำเลยคนละคนกันนะ คนละคดี คดีหนึ่งเนี่ยเป็นคดี ยักยอกทรัพย์นะครับ แล้วก็อีกคดีหนึ่งเนี่ยเป็นคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ซึ่งทั้งสองคดีนี้นะครับ ทนายเจก็เป็นทนายจำเลยนะครับ ก็เตรียม รับ เซ็นใบแต่งทนายมาแล้วเรียบร้อยรับคดีมานะครับ ก็ต้องไปสู้คดีให้กับทางลูกความนะ ซึ่งประเด็นสู้คดีเนี่ยนะ มันก็เคยลงเอาไว้ในหลายๆคลิปเอาไว้นะครับ อย่างเช่นคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยนะ ถ้าหากข้อต่อสู้ของเราเนี่ยนะครับ หลักๆก็คือหนึ่งเนี่ย ข้อความเนี่ยไม่หมิ่นประมาทนะครับสองเนี่ยเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะครับป้องกันส่วนได้ส่วนเสียของตนนะครับหรือเป็นเหตุที่จะพิสูจน์ว่า เรื่องที่กล่าวไปนั้นนะครับเป็นความจริงนะครับส่วนเรื่องของการยักยอกทรัพย์เนี่ยนะก็อาจจะเป็นการต่อสู้คดีว่าเราไม่ได้มีเจตนาทุจริตนะครับเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อต่อสู้เหล่านี้นะครับก็คือเป็นข้อต่อสู้ของทางจำเลยถามว่า รับเป็นทนายความให้กับทางจำเลยเนี่ยนะ เอ่อเป็นทนายให้กับคนผิดหรือเปล่าต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ สิทธิ์ในการที่จะแต่งตั้งทนายนะครับมีทั้งโจทก์แล้วก็ทั้งทางจำเลยนะครับยิ่งทางจำเลยเนี่ยนะก็มีสิทธิ์ในการที่จะต่อสู้คดีซึ่งปกติแล้วเนี่ยตามหลักกฎหมายนะครับบุคคลที่จะได้รับโทษนะครับก็คือเขาจะต้องได้รับโทษตามที่เขากระทำความผิดแล้วถ้าเขาไม่ผิดเนี่ยมันไม่ควรที่จะต้องมาต่อสู้คดีหรือต้องไปติดคุกนะครับอันนี้เป็นกระบวนการที่ดำเนินการใช้สิทธิ์เกินขอบเขตของทางกฎหมายนะครับอย่างเช่นเรื่องของการเป็นเรื่องเงินนะครับ อย่างนี้เนี่ยควรจะต้องไปฟ้องเป็นคดีแพ่งนะครับไม่ใช่คดีอาญานะครับหรือแม้แต่กระทั่งการพูดออกสื่อหรือการพิมพ์ในกรณีที่มันไม่ได้ผิดหมิ่นประมาทอันนี้ก็ใช้สิทธิ์ เกินขอบเขตที่ตัวเองนะ พึงมีนะครับอย่างเช่น เรื่องของการบางทีข้อความมันไม่ได้หมิ่นประมาทโอเคว่าตัวเองเนี่ยมีเงินนะสามารถไปว่าจ้างทนายที่จะมาฟ้องร้องฝ่ายจำเลยเขามีเงินที่จะไปว่าจ้างทางทนายอย่างพวกผมเนี่ยนะครับไปสู้คดีเช่นกันนะครับบางคดีเนี่ยก็ไปกันสุดซอยนะถามว่าคดีพรุ่งนี้เนี่ยนะทั้งสองคดีเช้าบ่ายเลยเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องไปสู้กับทนายอาวุโสนะคดีหนึ่งเป็นทนายอาวุโสนะอายุ สี่สิบห้าสิบ แล้วนะครับอีกคดีหนึ่งก็เป็นทนายของพรรคการเมืองนะครับถามว่าทนายเจเนี่ยนะก็ดูประสบการณ์ก็ประมาณสิบปีในวงการกฎหมายเนี่ยนะถามว่าจะไปสู้เขาได้ไหมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า การสู้คดีเนี่ยนะ มันอยู่ที่หลายองค์ประกอบมันไม่ใช่ว่าทนายที่เก่งเป็นทนายพรรคการเมืองทำคดีมาเยอะนะครับแล้วจะฟ้องชนะทุกคดีนะมันขึ้นอยู่กับหนึ่งข้อเท็จจริงนะครับพยานหลักฐานต่างๆนะครับสองข้อกฎหมายนะครับแล้วก็สามการเตรียมคดีนะครับการเตรียมตัวมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับทนายอย่างเดียวนะทนายเก่งไม่ใช่ว่ามันจะชนะคดีเสมอไปนะขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตั้งแต่เป็นทนายใหม่ๆแล้วนะครับรับคดีมาผมก็ต้องเตรียมตัวทุกคดีเลยนะครับก็ขึ้นว่าความเองตลอดนะครับ สู้กับทนายอาวุโสมาอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีมาโดยตลอดนะครับก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรครับเราว่ากันไปตามกระบวนการนะรับมาสู้คดีเราก็สู้คดีเต็มที่นะคดีไหนไปได้นะเราก็ฟ้องให้เราก็สู้ให้คดีไหนไปไม่ได้เราก็บอกว่าก็ควรจะต้องรับสารภาพเยียวยาทางคู่กรณีกันไปนะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ละคดีเนี่ยดีเทลรายละเอียดมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ตรวจสอบมีปัญหาคดีอาญาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ